ในครึ่งแรกเป็น100 ดีกรีที่ขึ้นนำอยู่1-0ครับ เกมในครึ่งเวลาหลังของทางด้านบางบอนวิลล่าก็เนี่ยมีการแก้เกมครับ ตอนนี้มีการเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูเอาตัวผู้เล่นไปเป็นผู้รักษาประตูแล้วเอาผู้รักษาประตูออกมาเป็นผู้เล่นครับ โอ้โหแผนแบบนี้จะได้ผลขนาดไหนครับเดี๋ยวต้องดูว่าบางบอนวิลล่า ให้มาครับหนึ่งแล้ว เปิดเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายครับ100 ดีกรี ยังขึ้นนำอยู่1-0แบบนี้ถือว่าสกอร์ได้เปรียบอยู่ครับ100 ดีกรี เกมค่อนข้างจะอึดอัดครับทั้งคู่โอกาสทำประตูน้อยจริงๆครับ ดูว่าเลี้ยงตัดจังหวะนี้ ให้มาตรงกลาง ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่จังหวะนี้แต่งเข้าเท้าขวาแล้วไม่ได้ครับขวางมาหนึ่งจับบอลแรกไม่ดียังแก้ไขได้ครับ100 ดีกรี จังหวะนี้จ่ายมาก็ไม่มีใครครับ โอ้แล้วตีดูว่าใช้ความเร็วขึ้นมาทางขวาจังหวะนี้เสาสองมีเพื่อนอยู่แล้วโอ้โหมงลูกนี้ไม่ได้ครับ จังหวะสุดท้ายเนี่ยเปิดย้อนหลังพี่อ้วนไปเยอะเลยครับโอ้ เป็นตีมาสักครู่ หนึ่งให้มาขวาสุดลูกนี้เพื่อนจับบอลไม่ดีครับ เป็นตั้งเตะขึ้นมาจากฝั่งประตูครับบางบอนวิลล่า พี่อา ยกยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้มัดหม่งต่อแล้วพี่อ้วนโอ้จับบอล ไม่ดีแล้วบอลหลุด มันไม่เชื่องเท้าครับลูกนี้เลยเสียเลยครับ โอ้ถือว่าเมื่อสักครู่หม่งชงมาให้ดีแล้วแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับเนี่ยยังขาดขาดเกินกันอยู่ว่าบางบอนวิลล่า ให้มาขวาหนึ่งตั้งป้อมแล้วลูกนี้มองหาเพื่อนอยู่ว่าจังหวะนี้ไม่มีใครลองส่องเองแล้วเข้าจังหวะท้ายยิงฉลับแล้วผู้ศัตรูต้องปัดทิ้งครับ โอ้โหนี่ครับบอลมันลื่นครับลูกยิงไกลถือว่ามีส่วนสำคัญเลยครับ ยังเป็นเตะมุมครับยกมาเสาแรกอ้าวแล้วเตะไม่โดนโอ้โหดูครับจังหวะนี้ยังเก็บได้หนึ่งให้มา โอ้โหจะแปะกลับมาให้เพื่อนแถวสองก็ไม่ดีครับดักบอลได้ครับบางบอนวิลล่าตี ผิวหลบมาหนึ่งคนครับ ให้มาตรงกลางมัดแต่งเข้าซ้ายแล้วลองส่องไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงขอบอีกครับ ตั้งเตะเล่นสั้นครับ100 ดีกรี เนี่ยล็อกจังหวะนี้จะผ่าน2คน ยังแก้กลับมาได้ครับบางบอนวิลล่าให้กับตรงกลางเต้ ขวาสุดโอ้โหนี่ให้มาน้ำหนักไม่ดีครับ อ้าวแล้วตัวจังหวะ2บางบอนวิลล่า ได้เป็นลูกทุ่มครับทางขวา พี่อ้วนจังหวะแรกว่ายิงลูกนี้ เอาบอลชนคานไม่ออกด้วยครับโอ้โหเมื่อสักครู่นี้ครับเกือบจะพลาดแล้วครับ100 ดีกรี ยิงฉลับพี่อ้วนสับบอลแล้วปั๊มมาอยู่ลูกนี้เอายิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห นี่ครับพี่อ้วนครับโอ้โหหลังจากไม่ได้ทำประตูมา โอ้ถ้าเกิดว่า นับเป็นเวลาเนี่ยหลายหลายวันหลายเดือนแล้วพี่อ้วนเอาจนได้ครับประตูนี้โอ้ขุกขิกแล้ว ถ้าบอกว่าเนี่ยดวงดีด้วยก็ต้องบอกว่าอย่างนั้นครับ แค่บอลมาเข้าทางแล้วฉีดยาเข้าไปที่เสาสองด้านซ้ายมือเรียบร้อยเลยครับพี่อ้วนตีเสมอจนได้ครับบอลวิลล่าจังหวะเมื่อสักครู่ครับ โอ้โหนี่ครับเอาพี่อ้วนลงมายืนค้ำเป็นแดนหน้าแล้วเมื่อสักครู่ครับโอ้อยู่ถูกที่ถูกตำแหน่งครับปั๊มบอลแล้วก็มาเข้าทางครับ แล้ว100 ดีกรีหลังจาก นี่ครับนำอยู่ดีๆแล้วตอนนี้ถูกตีเสมอแล้วโอ้แล้วยิงยัดไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้โห เนี่ยการแก้เกมของทางด้านบางบอนวิลล่าครับเหมือนจะได้ผลครับในครึ่งเวลาหลังครับ เอาพี่อาลงไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเลยครับ โอ้ทิ้งบอลยาวลูกนี้ก็ไม่แม่นครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูเล่นสั้นครับเต้ เคาะออกไปทางขวาบางวิลล่าที่ตีครับ แล้วดูว่าทำชิ่งกันเร็วลุยยังไม่แก้ออกมาได้ครับเต้ทางขวาแล้วจับบอลโอ้บอลพันแข้งพันขาออกข้างเองครับ จังหวะสองดูครับเต้โยกหลบแล้วยิงลูกนี้โอ้โหบอลยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับไม่จังหวะยิงเนี่ยเท้าหลังลื่นไปด้วยครับ เราเสียฟาวล์จังหวะนี้เข้าพรวดไปนิดนึงครับบาบอวิลล่า กรรมการว่ายังไงครับ เสียเป็นฟรีคิกครับจังหวะเมื่อสักครู่ เราจะมีการเปลี่ยนตัวครับ ถอดเอาอ้วนออกมาครับ ให้ออกไปทางซ้ายครับ100 ดีกรี ตั้งป้อมแล้วยิงยัดโอ้โหดูลูกนี้ เหมือนไม่มีอะไรครับโอ้กลายเป็นลูกยิงที่ได้ผลครับ100 ดีกรีเนี่ยครับยิงไกล แล้วหนุ่ยเมื่อสักครู่เนี่ยยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับพยายามยืดขาไปสกัดแต่ว่าเตะไม่โดนครับ โอ้โห ได้ประตูที่2เลยครับตอนนี้ขึ้นนำอีกครั้งเป็น2-1ครับ100 ดีกรี โอ้โหเนี่ยการยิงไกลวันนี้มีผลเลยครับ จากจังหวะที่เหมือนจะไม่มีอะไรครับเมื่อสักครู่ได้ประตูซะอย่างนั้นครับ100 ดีกรีโอ้โห เอาเราให้มาตรงกลางเตะยิงยัด จังหวะ2ตีเอาแตะไม่ผ่านครับจังหวะนี้จะโดนสวนกลับ100 ดีกรี โอ้โหจับบอลก็ยาวเกินไปอีกครับ ตีกลับมาตรงกลางลูกนี้แม่เปิดปุ่มเข้ามาเสียฟาวหรือเปล่าจังหวะนี้ ไม่มีใครยันก็ไม่ใช่ ตั้งเตะขึ้นมาจากแดนตัวเองครับบางบอลวิลล่าวัดชิปมาในกรอบเขตโทษลูกยังหม่งทิ้งเอาไว้ได้ครับ ยังได้กดดันต่อจากลูกเตะมุมครับบางบอลวิลล่า เตะทิ้งออกมาได้ครับ100 ดีกรี ชิปขึ้นหน้ามาโมง ขึ้นหลัง จังหวะนี้จับบอลไม่ดีครับเป็นบอลของบางบอลวิลล่าเต้ตี โอ้ให้มาจังหวะนี้ก็ช้าเกินไปครับ โอ้ดูว่าช้าเมื่อไหร่ผู้เล่นของ100 ดีกรีครับถึงตัวทุกคนครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายทุ่มเร็วเลยครับ ตรงกลางมัด ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ บางบอลวิลล่าโอ้แล้วดูว่าจังหวะนี้แหวกมา3คนให้ออกมาทางซ้ายครับพี่อาชิปโอ้โหจังหวะสุดท้ายเปิดไปฉลับครับ เราได้เป็นลูกเตะมุมทางด้านขวาบางบอลวิลล่า ต้องมาลุ้นจากจังหวะแบบนี้ครับบางบอลวิลล่าลูกเซตพีซ ตียัดเสาแรกไม่ได้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มลึกมาโอ้โหดูว่าจังหวะนี้ผู้รักษาประตูรับไม่ติดแล้วใหญ่ยิงไม่ตรงกรอบก็จังหวะสุดท้ายแล้วกรรมการให้เป็นลูกเตะมุม โอ้โหดูว่าจังหวะเมื่อกี้ผู้รักษาประตูปัดแล้วเนี่ยบอลมันรับไม่ติดครับ ถือว่าลูกยิงไกลเนี่ยกลายเป็นของแสลงของผู้เสาประตูไปเลยครับสำหรับวันนี้ฝนตกลงมาครับ สนามแล้วก็ลูกฟุตบอลครับ ค่อนข้างจะลื่นครับ พุ่มเร็วขึ้นมาจังหวะนี้เตะยังเตะทิ้งออกข้างไปได้ครับ เอาแล้ว1-1โอ้โหดูครับ คนเดียวโล่งๆมาจังหวะนี้แม่จะพักอกก่อนยังได้เลยจังหวะสุดท้ายหม่งไม่ตรงขอบครับ โอ้โดนบางๆครับลูกมาสักครู่พยายามจะเช็ดให้มันเปลี่ยนทางครับ โอ้ถือว่ายืนไปหาตำแหน่งได้ดีจริงๆนะจังหวะเมื่อสักครู่แต่ว่าโอ้หม่งไม่โดนครับน่าเสียดายครับ100 ดีกรี โอ้โหแล้วจ่ายทะลุช่องมาลูกนี้ก็ยิงไม่ตรงกรอบอีกครับพี่หา เจ้าตัวนี่เอาผิดหวังเลยครับ เหลือเชื่อเหมือนกันครับแม่ตรงนั้นตาข่ายโล่งๆแล้วด้วยครับ ยิงหลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดายครับบางบอนวิลล่าไม่ได้ประตูตีเสมอโอ้โห นี่แล้วความคมยังไม่มีครับ แล้วจ่ายทะลุช่องลูกนี้ก็ฉลับออกหลังครับ ยังได้เป็นลูกเตะมุมทางด้านซ้ายครับ100 ดีกรี เปิดยัดมาเอ้าเสาแรกไม่มีใครเตะโดนเลยครับโอ้โห โอ้มันคู่เสาสองมีผู้เล่น100 ดีกรีอยู่ด้วยแต่ว่าแม่เจ้าตัวก็ไม่คิดว่าบอลมันจะลึกมาถึงครับ นัด ขอสั้นๆครับวัดทางซ้ายครับบางบอลวิลล่า ขวางเอาไปทางขวาด้วยต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ โอ้แล้วเปิดยาวลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับ จะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามขยับแล้วตอนนี้เอาพี่อ้วนครับผู้ทำประตูตีเสมอกับบางบอนวิลล่าครับกลับลงมาอีกครั้งนึงครับ ขอพี่หาไว้ครับ ชิปมาลูกนี้โอ้แม่นด้วยครับมงย้อนกลับมาหนึ่งตั้งป้อมแล้วเปิดไม่ผ่านจังหวะสอง ดูครับยังไม่พ้นอันตรายเตะฉลับแล้วจังหวะสุดท้ายเอ้าหนุ่ยนี่ครับให้ใช้มือเตะทิ้งออกมาได้เอ้าแล้วดูว่าจังหวะนี้ไหลมาซ้ายสุดยิงแล้วเสาแรกเสาสองยิงไม่ตรงขอบอีกครับโอ้โห จังหวะนี้ต้องเน้นเลยครับสำหรับ100 ดีกรีครับไม่ได้ครับประตูที่สาม โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่โอกาสทองเลยครับผู้สาประตูจะกัดมาแล้วเข้าทางพอดีครับตั้งยิงเน่งๆนะแต่ว่ายิงหลุดกรอบไปเองครับ โอ้โหเมื่อสักครู่เน้นเกินไปครับ เต้ ให้ออกมาทางซ้ายโอ้แล้วจะทันหรือเปล่าตีลูกนี้ก็ไม่ทันครับ ไม่พยายามจะจ่ายขวางสนามมาไม่ดีครับ เอา100 ดีกรีให้ออกมาทางขวาจังหวะท้ายก็จ่ายบอลลึกกันอีกครับ มัดโอ้ช้าเกินไปแล้วลูกนี้เสียบอลอ้าวแล้วดูว่าคลองบอลหลอกไม่ดี จังหวะท้ายตี โอ้จับบอลลูกนี้ก็หลุดออกข้างเลยครับ ล็อกออกมาทางซ้ายครับบางบอนวิลล่า โอ้แล้วขวางสนามมาจังหวะนี้ โอ้โหเข้าบอลไม่ถึงอีกครับ เหลือเวลาประมาณ7 นาทีเศษๆครับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ เปลี่ยนอีกคนนะตอนนี้เอาพี่อากลับลงมาครับ ให้มามัด ล็อกหลบไปคนหนึ่งแล้วตรงกลางให้ทะลุช่องมาพี่อ้วนจับแล้วลูกนี้ ดูครับจ่ายไม่ได้ครับเสียบอลให้กับ100 ดีกรีแล้วสวนกลับให้มาทางขวาแล้วลูกนี้ก็ช้าเกินไปครับ ให้มาตรงกลางลูกนี้ยังได้อยู่ว่า100 ดีกรีทางด้านซ้ายครับ จ่ายทะลุช่องแล้วจับบอลลูกนี้โอ้โหยาวไปนิดเดียวครับแม่ โอ้ถือว่าการจ่ายบอลทะลุช่องของ100 ดีกรีวันนี้ค่อนข้างแม่นยำครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ เป็นบางบอนวิลล่าจะได้ทุ่มครับจังหวะนี้ เล่นสั้นครับ พี่อามองไกลแล้ว จ่าย ริมเส้นลูกนี้ เตะชันแหลบขึ้นมาบางบอนวิลล่ายังเก็บได้แถวสองพี่อา ยังล็อกหลบมาสวยจังหวะนี้บางบอนวิลล่าดูครับ เลี้ยงขึ้นมาแล้วจ่ายจังหวะสองโอ้โหจะจ่ายเพื่อนทางซ้ายก็ไม่มีใครครับ หนึ่งจ่ายทะลุช่องแล้วจังหวะสองดูครับ100 ดีกรีจะสวนกลับขึ้นมา3คนจ่ายไม่ผ่านครับจังหวะแรกแถวสองยังเก็บได้หนึ่งกระดกมาซ้ายสุด ยังเป็นหนุ่ยครับชกทิ้งออกไปได้ครับ5 นาทีสุดท้ายครับ โอ้ยังมีเวลาสำหรับทั้งสองทีมครับสกอร์แบบนี้ยังยิงกันไม่ลงครับ2-1ครับ หนึ่งหม่งชงไม่ถึงอีกครับ ยังคงได้เป็นลูกทุ่มของทางด้านซ้ายครับทุ่มลึกมาจังหวะนี้โอ้แล้วหนุ่ยดูครับต้องออกมาปัดทิ้งครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ครับแม่บอลมันลึกไปนิดนึงครับ ตอนแรกเจ้าตัวก็กะจะออกมารับก็แต่ว่าพอบอลมันลึกก็ต้องปัดทิ้งครับ แล้วทันหรือเปล่าบางบอลวิล่าจังหวะนี้ดูว่าพี่อาทางซ้ายแต่มาสุดเส้นแล้วยิง โอ้โหนี่จังหวะสุดท้ายครับยิงเข้าด้านข้างตะข่ายครับ โอ้โหพี่อาวันนี้ดูครับ โอกาสยังมีแต่ว่า จังหวะสุดท้ายครับยังเป็นปัญหาอยู่ครับ จ่ายแล้วลูกช่องเอาหลุดเลยครับหนึ่งจังหวะนี้ยิงแล้วปั๊มบอลนิดนึงยังเก็บได้ทางขวา หนึ่ง ล็อกเข้าขวาให้มาแล้วกรรมการให้เล่นต่อจังหวะนี้ เปิดขึ้นมาซ้ายพี่อา จ่ายตรงกลางพี่อ้วน ย้อนกลับมาพี่มัดตั้งป้อมแล้วจังหวะนี้มอง ใจแล้วยิงยัดเลยครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวาบางบอนวิลล่า วัดกระโดดโอ้โหลูกนี้ดูครับพี่อ้วนโหม่งยังไม่ออกด้วยครับกรรมการให้เล่นต่อแล้วจังหวะสุดท้ายเอาแล้วได้เป็นลูกเตะมุมครับต้องเน้นเลยครับบางบอนวิลล่า เตะมุมยกมาตรงกลางปัดทิ้งแล้วพี่หายิงไม่ตรงกรอบอีกแล้วแม่ โอ้ วันนี้เป็นคนที่มีโอกาสเยอะที่สุดในทีมเลยครับบางบอนวิลล่าพี่อา โอ้ส่วนใหญ่ยิงหลุดออกไปอย่าง น่าเสียดายครับ ตั้งเตะเล่นสั้นครับ100 ดีกรี เปิดเปลี่ยนแกนมามงฉลับแล้วไม่มีใครตามเข้ามาเล่นต่อครับหนุ่ยเล่นเร็วเลยครับ วัด ให้มามัด วัดไปแล้วติดเครื่องทางขวาแล้วจับบอลแรกไม่ดีครับลูกนี้เตะฉลับออกข้างครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับหน้าข้างสนามจะเอาตีลงมาครับ โอ้เช่นเดียวกับ100 ดีกรีครับจะมีการขยับครับ สำหรับเกมในคู่ต่อไปก็เป็นเกมระหว่างมอพิมลมาศจะเจอกับเดอะดาร์กแอเรียครับยังไงมาถึงสนามแล้วอบอุ่นร่างกายได้เลยครับ เกมในคู่นี้เหลือ2 นาทีสุดท้ายครับก่อนทดเจ็บครับ
อ๋อ โจ้เหรอคะพอดี ไม่อยู่จ้าเดี๋ยวให้โทรกลับได้ไหมคะ
ทิ้งบอลยาวมาก็ไม่มีใครครับบางบอนวิลล่าเก็บได้ครับ
มันโทรศัพท์มือถือโจ้ทำไมวะทำไมอะ
โจไหน
โจ้อะ
โจไหน รู้ว่าหลายโจเลยโจ
โจ้เย็นอะไรวะ
เอาแล้วปั๊มบอลกันจังหวะสอง แต่แล้วดูบอลยังคุกคิดอยู่จังหวะสุดท้ายเตะทิ้งออกมาได้ครับ แล้วกรรมการให้เป็นลูกทุ่มด้วยครับกับทางด้าน100 ดีกรีครับ เหลือแค่2 นาทีเองไม่เป็นไรหรอกพี่
เขารอโทรศัพท์อยู่เลยเขารอเลยโทรศัพท์เป็นเขาแต่เขาไม่ได้เอามา
ตรงกลางยังเก็บได้ครับขวามาทางขวาเต้ตั้งป้อมแล้วโอ้โหจังหวะนี้ยิงบอลไม่ตรงกรอบอีกครับ นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับเกมระหว่างบางบอนวิลล่ากับ100 ดีกรียังเป็น100 ดีกรีครับที่ขึ้นนำอยู่2-1ครับ ให้ออกมาทางขวาจังหวะแรกไม่ดียังไปเนี่ยผูกขีดกันอยู่ ตีออกมาทางซ้ายก็ไม่ทันอีกครับหนึ่งก็พยายามจะสปีดเต็มที่แล้วลูกนี้มันแรงเกินไปครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนาม จะเอาพี่อาลงมาครับ ทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งหลังเนี่ยทดกัน1 นาทีครับ โอ้ยยังมีเวลาสำหรับทั้งสองทีมครับ เต้ ไอมาตีล็อกลูกนี้จังหวะสุดท้ายสุดเส้นหักกลับมาไม่ออกด้วยครับแม่จังหวะนี้ยังเปิดมาได้แต่ว่า ยังไปฉลับกองหลังของ100 ดีกรีออกหลังออกข้างครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับ ตี จะทุ่มไกลอีกหรือเปล่าครับเนี่ยจอมทุ่มไกลเลยครับย้อนกลับมาโอ้แล้วจังหวะนี้โอ้โหดูครับยังเกือบจะโฉบไปได้เหมือนกันครับ100 ดีกรีอ้าวแล้วหลุดขึ้นมาจังหวะนี้ หนึ่งหลุดเดียว จ่ายบอลแรกไม่ดียังแก้กันออกมาได้ครับ100 ดีกรีอ้าวแล้วจังหวะนี้สวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง3 คนครับ จับแล้วโอ้โหย้อนกลับมาดูครับแม่นี่ครับ ให้บอลจังหวะตอนแรกที่หนึ่งจะหลุดเดียวเนี่ยให้บอลกันลึกไปหน่อยครับ เอาแล้วพี่อ้วนให้มาเต้ ล็อก 3-4 คนยังไงครับคุกคิกกันอยู่อุบอลชุลมุนแล้วจังหวะสุดท้ายปั๊มบอลแล้วเข้าศอกแล้วคราวนี้ไม่ได้ครับพี่อ้วน จังหวะประตูแรกที่บางบอนวิลล่าได้ก็แบบนี้ครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งหลังครับยังไงขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหเป็น100 ดีกรีแล้ววันนี้เก็บ3 แต้มสำคัญเลยครับเจอบางบอนวิลล่าครับคู่นี้ คู่กันอยู่ครับช่วงในท้ายตารางครับ โอ้แล้วเป็นบางบอนวิลล่าวันนี้โอ้เอาชนะไม่ได้ครับแพ้ไปครับ1-2ครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งบางบอนวิลล่าแล้วก็100 ดีกรีอีกครั้งครับ วันนี้ฝนอาจจะตกลงมาแต่ว่าเนี่ยจังหวะกระทับกระทั่งกันในเกมครับก็เดินมาจับไม้จับมือหลังจบเกมครับยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้ง100 ดีกรีแล้วก็